สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาสอนเลือกกุ้งกันนะครับ โอเคนะครับ ในการทำยำครับ กุ้งไซส์ยำเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้เพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูนะครับ ว่าเราจะใช้ ไซส์ไหนนะ ซึ่งวิธีการเลือกกุ้งนะครับ กุ้งที่ดีเนี่ยครับ กุ้งที่สดเนี่ยมันจะมีลำตัวใสนะครับ จะสังเกตว่านะครับที่ผมถืออยู่เนี่ย กุ้งค่อนข้างใสนะใสไหมสังเกตดูดีๆนะครับ ใสมากนะครับ แล้วก็ ลำตัวเนี่ยค่อนข้างแน่นนะครับ แล้วก็หัวเนี่ยแน่นนะครับ ลองเอามือกดลงไปครับ ยังแน่นอยู่เลยนะครับ ซึ่งถ้ากุ้งสดๆเนี่ยนะครับ เนื้อมันจะแน่นนะครับ แล้วก็หัวเนี่ยมันจะติดกับตัวกุ้งเลยนะ แล้วก็ใสมากดูเพื่อน ใสสวยเลยครับ เราก็จะมาเริ่มแกะกุ้งกันเลยนะครับ ถ้าใครเป็นมือใหม่แนะนำให้ใช้ถุงมือนะ เพราะว่า ถ้าไม่ใช้ถุงมือเนี่ยนะครับ จะโดนหนวดกุ้งแทงได้นะครับ พอแทงปุ๊บเนี่ยจะเจ็บมือเลยนะ มือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่นะ แกะปุ๊บให้มันเหลือแค่ส่วนหางนะครับ นี่ครับ เหลือแค่ส่วนหางแบบนี้ แบบนี้ ทีนี้ครับเราก็ผ่าหลังนิดนึงนะครับ เวลายำแนะนำให้ผ่าหลังกุ้งด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราไปลวกเนี่ย กุ้งก็จะม้วนตัวสวยนะ นี่ครับผ่าแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาขี้ออกนิดนึง นะครับ แต่ว่าอันนี้ขี้ไม่มีนะครับ มันน่าจะหลุดออกไปแล้วแหละ อันนี้นะครับ เราก็แกะกุ้งครบหมดแล้วนะ ทีนี้นะครับ เราก็จะเอาไปล้างนะครับ เพื่อไม่ให้มีกลิ่นคาวกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนิดนึงนะครับ ในกรณีที่กุ้งสดอ่ะ จริงๆเราล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องล้างด้วยอย่างอื่นนะครับ เนี่ยครับ กุ้งสดเนี่ยจริงๆเราล้างด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่า2น้ำนะครับ แล้วเราไปตั้งขายได้เลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการล้างกุ้งแบบใช้แป้งมันดูนะ เผื่อบางคนนะครับ อยากเอาไปลองใช้ดูนะครับ ครับ ใส่สัก2ช้อนโต๊ะครับ ใส่น้ำเปล่านิดนึงนะ แล้วก็เราก็จะคลุกครับ แป้งมันเนี่ยมันจะช่วยดูดกลิ่นความคาวของกุ้งนะครับ แต่ว่าถามว่าช่วยได้เยอะไหมนะครับ ช่วยได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะ มันไม่ได้ช่วยได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าใครใช้กุ้งไม่สดเนี่ย ต่อให้เราจะใช้แป้งมันหรือว่าใช้เกลือเนี่ยนะครับ ยังไงมันก็ช่วย ไม่ได้นะครับ กุ้งไม่สดยังไงมันก็ยังมีกลิ่นนะครับ โอเคนะ แต่ว่าถ้ากุ้งสดเนี่ยนะครับ เราไม่ต้องใช้แป้งมันเลยครับ เราแค่แกะเปลือกกุ้งเสร็จนะครับ ล้างด้วยน้ำเปล่า แล้วก็ไปตั้งขายได้เลยนะครับ ยังไงก็ไม่มีกลิ่นนะครับ ยังไงก็ยังสดอยู่นะครับ แล้วก็กรอบเด้งอร่อยด้วยนะ ทีนี้นะครับผมก็จะทิ้งไว้ 5 นาทีนะครับ ถึง 10 นาที แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาล้างออกด้วยน้ำเปล่ากันครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ ผมก็เทน้ำแป้งมันออกเลยครับ แล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะครับสัก2น้ำนะ เพื่อให้ แป้งมันนะครับน้ำแป้งมันเนี่ยมันออกไปให้หมด นี่นะครับ ก็คือกุ้งสดที่เราล้างด้วยแป้งมันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาแบบนี้ ทีนี้นะครับเราก็เอาไปจัดเรียงขายหน้าร้านได้เลยนะครับ